เอ้ยเปมาเลยหญ้าอยู่พี่ละเปมามา อ่า เกี่ยวหญ้ามากับเมื่อยคือกันเด้อพี่น้อง มาเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว พากินหญ้ามาเร็ว มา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  มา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  มาเร็วมาเร็ว เร็ว เปเร็ว เอาหญ้ามาให้เพิ่นมานำกุ่น <laughs> มาลูกมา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  มาเปมาอืออืออือ เปมาเปมาไปยังทางนั้นเปมานี่ เปอ่ะไปมันก็ไป เปไปทางพุ่นแหละ จะไปลามมาทางพุ่นละ เหนื่อยคือกัน อ่ะ อยากกินทางเหนือกินไปก่อน อืม อ่ะอยากกินทางเหนือกินไปก่อนเล็มไปก่อน หมาอย่าไปเงียบใส่หญ้าได้ เพราะสิ จะออกลูกไว้กับท่านออก หลายมือหลายวัน ท่านออกเลย ท่านออกเลยท่านออกเลย ให้น้องสาวก็ยังว่าท่านได้ไปทำงานเขาเลยบ่ได้ท่านไป มามา มาทางนี้ มาทางนี้ละมีมีหญ้าเลี้ยมมา ทางนี้มา เป๋เลยมา มา นี่ให้เพิ่นกินหญ้าอยู่ทางพี่ มา ทางนี้ เออล่ามอันนี้แหละ วางกันนะ เออบ่ได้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  บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ ลำนี่หญ้านี่ล่ะ ลำนี่หญ้านี่เออ เออหญ้านี่แหละอยากได้หญ้านี่แหละ นี่เบิ่งสิลาม <laughs> เบิ่งสิลามลามในหญ้านี่แหละ ลามในหญ้านี่แหละลามในหญ้านี่ ลามนี่แหละ เออ นี่เห็นบ่ลักงัว ลักงัวล่ามในหญ้าก็ได้เด้อจ้ะเด้อนี่ลักงัว ล่ามในหญ้าได้แล้ว ล่ามในหญ้าได้แล้ว เพิ่นกินอยู่นี่แหละ หญ้าแห้งหญ้า ในสวนนี่แหละ เพิ่นมักกิน แห้งหญ้าในสวนนี่เพิ่นมักกิน เออว่าแต่สิออกลูก เฝ้าจักเท่าใดมื้อแล้วยังบ่ทันออกอยู่ นมก็ พวมสิไข่ไข่เองเอ๊ะว่าจำมื้อบ่ผิดคือจั่ง บ่ทันออกง่ายว่า ทับว่าทับเดือนเมษาเอง แต่ว่าอาจสิบ่สมบูรณ์ก็เลยออกช้าไป นี่จ้ะ อืม ไข่มันทันลง ให้ลงกว่านี้ก่อน ให้ลงกว่านี้จั่งสิได้ออก กินหญ้าก่อนมื้อนี้เฝ้ายายแล้วมาเลี้ยงบ้านยาย เด้อจ้าเด้ออีเป๋เด้อ เป๋กินหญ้าอยู่ เป๋กินหญ้าอยู่ เป๋เหลเป๋เป๋เป๋เหลกินหญ้า นมบ่ไข่ ออกออกเด้อมื้อนี้เด้อแม่อยู่เรือนเฝ้าเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่เรือนเฝ้าเด้อเวลา เวลาต้อง เล็มหญ้าดอกขาว จักหน่อยสิให้กินหญ้าเกี่ยวมาให้เล็มหญ้านี่ก่อน หญ้านี่ก่อนเด้อเป๋เด้อเป๋ มาเป๋เด้อเป๋เหล ยามคืนก็ให้กินหญ้าเกี่ยวมาเก่าเก่าของเขาก็กิน กินอยู่นี่แหละ พอมีแรง พอมีแรงคลอดลูกนะจ๊ะ ท้องเพิ่นก็ใหญ่ อืมกินไปกินไป เล่มไปจั่งซั้นแหละ กินได้ล่ะหญ้าบ่มีหน้าแล้งเนาะ อืม ตกกล้วยหยังเราก็กิน กินหมดซุอย่างซุแนวแหละอีเป๋นี่ <coughs> วันนี้อากาศพอดีพอดี <coughs> บ่หนาวบ่ร้อน อากาศพอดีมากเลยยายมณียังบ่ทันลุกอยู่ กินไปเป๋เลย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อเพื่อสิมีได้กด ติดตามให้นำแหน่จ้าจ้าเพราะว่า ผู้ติดตามยังบ่ทันหลายเด้อจ้าเด้อส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีจ้า